ไม่หวังผลประโยชน์เปิด 10 คนใกล้ชิดคนสนิทกับแตงโมนิดาที่ในช่วงมรสุมมากมายในตอนนี้เกี่ยวกับประเด็นแตงโมตกน้ำพวกเขาเหล่านั้นไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือหวังผลประโยชน์อะไรกันทั้งนั้นช่วยกันหาความยุติธรรมให้กับแตงโมรักแตงโมมากจริงๆจะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 8 หนุ่มกรรชัยพิธีกรคนดังมากความสามารถที่ก็ติดตามกระแสของแตงโมไม่แพ้กับคนไหนๆเรียกได้ว่าหามรุ่งหามค่ำติดตามข่าวสารของแตงโมตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าวและออกรายการโหนกระแสแทบทุกวันเคลียร์ใจกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อสืบหาความจริงและหาความยุติธรรมให้กับสาวแตงโมเป็นอีกหนึ่งคนที่ก็สู้เพื่อแตงโมไม่แพ้กับคนไหนๆเลยทีเดียว อันดับที่ 7 ทนายตั้มหลังจากมีกระแสข่าวของคุณแม่แตงโมออกมานั้นทนายตั้มก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือประเด็นต่างๆของแตงโมไม่แพ้กับคนไหนๆแม้จะโดนกีดกันไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ทนายตั้มนั้นก็เผยชัดเจนว่ามาช่วยไม่ใช่ในฐานะทนายแต่เป็นในฐานะเพื่อนงานนี้แม้จะเจอกระแสอะไรเข้ามาก็เรียกได้ว่าทนายตั้มไม่มีหวั่นเลยทีเดียว อันดับที่ 6 ต่อยดายศอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือค้นหาความจริงของแตงโมนั่นก็คือพี่ชายของแตงโมนั่นเองแม้จะเป็นพี่ชายที่คนละพ่อแต่ก็ทนไม่ได้กับกระแสที่เกิดขึ้นจนต้องออกมาช่วยด้วยอีกแรงร่วมมือกับทนายตั้มแต่ก็ร่วมมือกันได้ไม่นานสุดท้ายพี่ชายก็ต้องขอถอนตัวเนื่องจากคุณแม่สั่งห้ามเอาไว้ก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้มีความซับซ้อนไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยจริงๆ อันดับที่ 5 อะตอมสัมพันธภาพอดีตนักแสดงช่อง 7ที่ก็เป็นอีกหนึ่งในเพื่อนสนิทของสาวแตงโมที่หวังดีกับแตงโมอย่างแท้จริงเช่นเดียวกันก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆของแตงโมแบบตรงไปตรงมาและโพสต์แรงได้ถูกใจโลกโซเชียลกันหนักมากซึ่งอะตอมและแตงโมนั้นสนิทกันมาเป็นเวลานานเช่นเดียวกันอีกทั้งล่าสุดก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าจะขอกลับลาอุปสมบทเป็นเวลานาน1เดือนบวชอุทิศกุศลให้กับแตงโมพร้อมทั้งยังบอกอีกด้วยว่าเสียดายมากที่โมไม่ได้มาถือร่มให้อย่างที่เคยคุยกันเอาไว้ อันดับที่ 4 โมอามีนาที่เธอนั้นสนิทกับแตงโมมากเช่นเดียวกันตั้งแต่ทั้งสองย้ายมาอยู่สังกัดเดียวกันก็เรียกได้ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดและสาวโมนั้นก็เคยออกมาเผยถึงความสัมพันธ์นี้ด้วยว่าสนิทกับพี่แตงโมมากชนิดที่ว่าหากพี่แตงโมมีปัญหาอะไรดราม่าหรือกระแสอะไรเข้ามาน้องโมคนนี้จะช่วยเหลือเสมอออกหน้าให้ได้เสมอและจะปกป้องพี่แตงโมอย่างดีที่สุดเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างซาบซึ้งในความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 3 แอนนาฮิปโปสองเพื่อนซีที่แม้ทั้งสองนั้นจะไม่ได้สนิทกับแตงโมมาตั้งแต่เด็กแต่ก็เรียกได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นสนิทกับแตงโมมากกว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนที่คบกันมานานอีกเลยก็ว่าได้รู้จักกันมานานถึง 17 ปีดูแลแตงโมมาดีตลอดช่วยแตงโมหางานทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรจากแตงโมเลยสักครั้งต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันเป็นความสัมพันธ์เพื่อนแท้ที่หายากมากเลยจริงๆอันดับที่ 2 พิงกี้สาวิกา นางเอกสาวในตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทมากที่สุดของแตงโมแล้วก็ว่าได้เพราะทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมานานกว่า 20 ปี สนิทกว่าคนไหนๆและรักแตงโมจริงๆแบบไม่หวังสิ่งอื่นใดแม้ตอนนี้สาวพิงกี้จะโดนกระแสหาว่าไม่รักแตงโมจริงแต่หลายๆฝ่ายนั้นก็อยากให้เข้าใจพิงกี้ด้วยว่าเธอนั้นโดนหลายรายการโทรไปออกรายการเช่นเดียวกันแต่เธอได้ขอปฏิเสธไป พร้อมได้เผยเหตุผลด้วยว่ากลัวไปแล้วจะเอาแต่ร้องไห้เพราะเธอนั้นรักแตงโมมากจริงๆและ move on ไม่ได้ง่ายๆเป็นความรู้สึกที่หลายคนนั้นอดห่วงไม่ได้เลยจริงๆอันดับที่ 1 เบิร์ดปิดท้ายกันด้วยแฟนหนุ่มที่รักแตงโมมากจริงและรักมากที่สุดเป็นรักสุดท้ายของสาวแตงโมแม้กาลเวลาที่ทั้งสองคบหากันนั้นอาจจะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆแค่2 ปีแต่ทั้งสองก็รู้จักกันมานานและเบิร์ดเองก็ปลื้มแตงโมมากตามจีบและคอยดูแลสาวแตงโมตั้งแต่ยังไม่ได้คบหากันช่วยเหลือแตงโมในทุกๆเรื่องและทำให้แตงโมหายจากอาการซึมเศร้ารักแตงโมแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือผลประโยชน์อะไรอย่างแท้จริงเรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่รักจริงและผู้คนมากมายนั้นเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มเบิร์ดกันเป็นจำนวนมาก